ในงานถ่ายภาพสัตว์ป่า เรื่องระยะห่างสำคัญ ไม่เข้าใกล้เกินระยะที่สัตว์ป่าอนุญาต ผมเลือกใช้เลนส์ 400 2.8 ของ Sony เป็นเลนส์ที่พอเหมาะ ผมกับสัตว์ป่าอยู่ไม่ใกล้หรือไกลเกินไป อยู่ในระยะที่ให้เกียรติกัน อีกทั้งช่วงเวลาที่พบกับสัตว์ป่า ส่วนใหญ่จะเป็นเวลาที่สภาพแสงไม่เอื้อนัก รูรับแสงเปิดกว้าง ช่วยให้ผมทำงานได้ แม้ในสภาพแสงน้อยๆ และเมื่อใช้เลนส์นี้ร่วมกับกล้อง Sony A7CR กล้องและเลนส์ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบกันสั่นที่พัฒนาขึ้นมาให้ใช้งานได้ ชิป AI ช่วยให้โฟกัสเข้าตลอดทุกสภาพแสง รวมทั้งช่วยเรื่องสีให้อยู่ในโทนธรรมชาติ อีกทั้งไฟล์ใหญ่เก็บรายละเอียดครบ จะครอบภาพเปลี่ยนมุมมองได้หลากหลาย เลนส์กับกล้อง ช่วยให้ผมบันทึกความสวยงามแจ่มชัด เป็นเครื่องมือที่ดี ในการนำพาผมให้รู้จักและเข้าใจสัตว์ป่า My Original Lens.